ว่าทำยังไงถึงจะทำให้ สัตว์ในคอกเราเนี่ยน้ำหนักถึง 30 กิโล 40 กิโลให้เร็วที่สุดย่นระยะเวลาในการเลี้ยงให้ได้ น้ำหนัก ถึงเกณฑ์มากที่สุดในการจับไปขาย ในบ้านเราเนี่ยในไทยเราเนี่ย ฟาร์มที่เลี้ยงแกะประมาณสัก 2-3 พันฟาร์มเนี่ย ยัง ไม่ได้ใช้ พ่อพันธุ์แท้เข้าไปปรับปรุงสายพันธุ์จริงๆอาจจะใช้พ่อพันธุ์ที่เป็นลูกผสมอยู่อย่างฟาร์มพี่อุ้ยเนี่ยตอนนี้
ครับ
มีประมาณ 60-70 แม่เนี่ย
ครับ
ยังไม่มีพอที่จะให้เกษตรกรเข้าเอาไปปรับปรุงพันธุ์เลยแต่พี่ก็ จะแนะนำต่อไปเลยจากฟาร์มเครือข่าย
หนึ่งในปัญหาหลังจากที่ผมได้ไปสัมภาษณ์ผู้เลี้ยงแกะผู้เลี้ยงแพะมากกว่า100ฟาร์ม ปัญหาที่มักจะพบเจอกันบ่อยก็คือโรคขาอ่อนแรงเฉียบพลันสาเหตุก็เกิดมาจากการได้รับแคลเซียมกับวิตามิน B ไม่เพียงพอ บางตัวรักษาทันก็หายบางตัวรักษาไม่ทันก็ตายและสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือเสียเวลาในการดูแลรักษาแทนที่ผู้เลี้ยงจะได้ใช้เวลาไปกับความสุขอื่นๆ Extra Sheep Premix จึงถูกผลิตขึ้นมาเพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันอาการดังกล่าวสำหรับแพะแกะโดยเฉพาะ สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายและใต้คอมเมนต์กิโลกรัมละ199 บาทส่งฟรีถึงบ้าน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ สำหรับหลายท่านที่ยังสงสัยอยู่ว่า แกะดอร์เปอร์พันธุ์แท้เลือดร้อยนะครับราคาค่อนข้างแพง แล้วการตลาดจะเป็นยังไงเลี้ยงแล้วไปขายที่ไหน ยิ่งเป็นแกะดอร์เปอร์ที่นำเข้าจากต่างประเทศด้วยราคาก็จะสูงขึ้นอีก คลิปนี้น่าจะมีคำตอบดีๆให้กับคุณผู้ชมที่กำลังสนใจจะเลี้ยงแกะดอร์เปอร์ในรูปแบบของการ ขยายพันธุกรรมนะครับ ครับสวัสดีครับพี่อุ้ยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมอุ้ยนะครับคอกแกะกวินวิภา ครับผมตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 113 หมู่ 4 ตำบลพุนกยูงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ปัจจุบันก็เลี้ยงแกะ อยู่ ทั้งสายพันธุ์ดอปเปอร์และซันต้านะครับและลูกผสม ครับผม
ครับผม ครับพี่อุ้ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าทำไมเราถึงได้เริ่มเลี้ยงแกะเลือดร้อยครับ
เริ่มต้นจากตอนแรกผม เลี้ยงแกะลูกผสมก่อนโดยมีพื้นที่อยู่ประมาณ3ไร่กว่าๆ3ไร่กว่าๆแล้วเราซื้ออาหารให้กินทั้งหมด เลยทำให้เราต้องหาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้ ราคาผลผลิตของเราอะได้สูงขึ้นก็เลยเลือกที่จะ เลี้ยงพันธุ์แท้ เข้ามาเพื่อที่จะทำให้มูลค่าในตัวสัตว์สูงขึ้น ครับผมกับตอบสนองกับค่าใช้จ่าย ครับผม
อ๋ออันนี้เป็นที่มาของ
ใช่ถึงใช่ครับผม
พันธุ์แท้ แต่ก่อนนี้พี่อุ้ยก็เลี้ยงแกะ
เลี้ยงลูกผสมก่อนแกะลูกผสมก่อนใช่ครับ
ลูกผสมก่อนนะครับ อ๋อทั้งหมดตั้งแต่ลูกผสมมาเนี่ยครับกี่ปีแล้วครับพี่
ประมาณเข้าปีที่8แล้วครับเฉพาะแกะนะครับแต่จะเลี้ยงแพะมาก่อน
ปีที่8นะครับ อ๋อครับ
ครับผม
ครับผม ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็น ดอปเปอร์
ดอปเปอร์พันธุ์แท้นำเข้าจาก
ครับ
แอฟริกาใต้ครับผม
ครับ ชุดนี้อายุประมาณกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ3 ขวบครับประมาณ3 ปีครับผม
ประมาณ3 ปีนะครับ
ใช่ ประมาณ3 ปีให้ลูกมาแล้ว1 คอก2 คอก3 คอกครับผม
ครับ
อยู่ในแต่ละรุ่นแล้วจะมีตัว ฝากผสมของพี่ๆที่สนใจสายพันธุ์เหมือนกัน
อืม
ครับผม
ตัวที่
มีปลอกคอสีแดงใช่ครับ
ปลอกคอสีแดง ของใครฝากผสมมานะครับ
ของพี่โยครับผมพี่โยชูชัย
อ๋อครับ
ครับผม นั่นก็แหล่งพันธุกรรมที่ดีอีกหนึ่งสายครับผม
ครับ ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ใช้หลักๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้นำเข้าจากมิกกี้ฟิลิปครับผม
จากแอฟริกานะฮะ
แอฟริกาเหมือนกันครับ
ครับ พี่อุ้ยเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวนี้เขามี จุดเด่นหรือลักษณะอะไรบ้างครับที่
จุดเด่นเลยคือ กระดูก โครงสร้างของเขาหลัง
ครับ
กะโหลกโครงสร้างของเขาจะสูงใหญ่
อืม
สูงใหญ่ซึ่งเวลาเราถ่ายทอดพันธุกรรมมาทางลูกเนี่ยจะทำให้เขามีลักษณะสูงขึ้นกว่า สายพันธุ์สายเดิมๆที่จะ
อืม
ลักษณะจะเตี้ยจะล่ำแล้วเวลาได้ผลผลิตออกมาปุ๊บเอาไปทับในชั้น
ครับ
ลูกผสมทั่วไปนะครับจะเป็น
ครับ
ซันต้าดอปเปอร์หรือจะเป็นแกะขนทั่วไปเนี่ยถ้าเป็น สายเดิม
ครับ
จะไม่สามารถขึ้นถึงเพราะว่าซันต้าจะลักษณะสูงใหญ่ ครับผมแต่ตัวนี้เขาสามารถขึ้นได้สบายเลยเหมือนดัน
อ๋อ ก็คือ ก็คือ ตัวนี้ถูกปรับปรุงมาจากสายเก่าที่ว่าจะค่อนข้างเตี้ยล่ำ
ใช่ครับ
แล้วคราวนี้เกิดปัญหาตรงที่ว่า
ทับไม่ถึง
ทับไม่ถึงนะครับ
ใช่ครับ และโครงสร้างลำตัวยาวก็จะช่วยทำให้สามารถทับพันธุ์พวกซันต้าพวกลูกผสมซันต้าดอปเปอร์หรือเป็นแกะขนแกะแมวทั่วไปได้ครับผม
อืม อืม ครับก็คือให้เกษตรกรบ้านเราเนี่ย
เอาไปใช้ได้
เอาไปปรับเอาไปใช้ได้
ใช่ครับผม
ครับ นอกจากตัวนี้ แล้วก็ยังมี
ยังมีพ่อพันธุ์อยู่ฝั่งนู้น
พ่อพันธุ์อีก
ฝั่งใช่ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปพาพี่อุยจะพาไปชมแกะ หลากหลายนะฮะ
เดี๋ยว ข้ามไปฝั่งนู้นเลยก็ได้เดี๋ยว
ครับ ทำไมถึงแยกคอกกันล่ะครับพี่
หนึ่งเลยเราจะทำให้เขา กระตุ้นให้เขาอยาก ผสมพันธุ์ให้เขาแข่งกันสองฝั่ง ตัวผู้สองตัวสองฝั่งเขาแย่งกันทำงาน ว่ามีตัวฮิตมีตัวคอยเขาคอยแย่งนะถ้ามีตัวไหนฝั่งไหนเป็นสัตว์เนี่ยเขาจะไม่ได้ห่วงแต่กินอย่างเดียว
อ๋อ ครับ
ใช่ครับผมไม่งั้นเขาจะห่วงแต่กินไม่มาห่วงจับสัตว์ ครับผม
เหมือนว่าถ้าเกิดไม่มีคู่แข่ง
ใช่ไม่มีคู่แข่ง
ครับ
เขาก็จะไม่ขยัน
อ๋อ
อย่างตัวผู้จุดเด่นตัวเนี้ยของเขาก็คือเริ่มมัดกล้ามเนื้อ
ครับ มัดกล้ามเนื้อท้ายนะครับ
ใช่ครับผมท้าย ทำให้ ตอนนี้ ในส่วนของดอปเปอร์ที่เรายังขาดอยู่ที่พี่จะต้อง มาแก้
ครับ
ในการที่นำเข้าครั้งต่อไปก็คือเรื่องท้าย ของแกะใช่ครับผม
ท้าย
ของแกะบ้านเรา
อืม ครับ ตัวเมื่อกี้รู้สึกว่าจะสูงกว่าเนาะ
ใช่จะสูงกว่าแต่เนื้อตัวนี้มากกว่า
ครับ
ครับผม
กล้ามเนื้อจะเยอะกว่าตัวนั้น
ใช่ครับ
ครับ พี่อุ้ยครับ
ครับ
มีคุณผู้ชมหลายท่านเลยสงสัยครับแล้วก็ถามผมเข้ามาว่า แกะดอร์เปอร์เลือดร้อยที่นำเข้าหรือแม้แต่เลือดร้อยในไทยเองอะ ราคาค่อนข้างแพงครับ
ครับผม
ครับหลายคนจะเลี้ยงอะสงสัยมากเลยว่า
ทำไมถึงล่ะ
เลี้ยงแล้วขายยังไงฮะ
ทำไมถึงราคาแพงใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
หนึ่งเลยการนำเข้า มันมีต้นทุนพอสมควร
ครับ
ในการนำเข้าและเสี่ยงชีวิต หลายคนที่หลายๆคนหลายๆท่านพี่หลายๆคนที่ ผ่านการ ได้ประสบการณ์จากทางนำเข้าเข้ามาเนี่ย
ครับ
จะต้องเจอปัญหาหนึ่งค่าใช้จ่ายเรื่องการกักโรคตรวจค่าเครื่องบิน แล้วก็ เอามาแล้ว เป็นสัตว์ไหมทับได้ไหม
ครับ
มีตายไหม ค่าใช้จ่ายก็จะมาจากตรงนี้
อืม
สมมติว่าตัวหนึ่ง ราคา100,000 บาท
ครับ
ถ้าหลายๆท่านเอาเข้ามาปุ๊บ ถ้าตายไปป่วยไปหรือไม่สามารถให้ลูกได้คนนำเข้าคนนั้นเขาก็เสียตรงจุดนั้นไปเลยไม่มีทางว่าจะมาได้คืนทุน
อันนี้คือความเสี่ยงขั้นต้นแล้ว
ความเสี่ยงใช่ขั้นต้น
ครับ
แล้วตอนนี้อย่างราคามาตรฐานอยู่ในฟาร์มตอนนี้ อยู่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาทเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นราคามาตรฐานของสายพันธุ์แท้ทั่วไปในบ้านเรา
ครับ
ครับผม
ก็ไม่
ซึ่ง พี่คิดว่า เกษตรกรหลายๆท่าน เริ่มที่จะเข้ามาจับได้แล้วจับต้องได้แล้วเพราะจะมีหลายเกรดแบ่งกันไป
ครับ อืม
ครับผม
แล้วเวลาขายครับพี่อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันที่คุณผู้ชมหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันว่า
อ๋อ
แล้วเราเลี้ยง แกะเลือดร้อยเนี่ยครับราคาค่อนข้างจะแพงนิดนึง ในความคิดของเกษตรกรนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดจะเลี้ยงเป็น
เป็นอาชีพ
อาชีพ
ในบ้านเราเนี่ยในไทยเราเนี่ย ฟาร์มที่เลี้ยงแกะประมาณสัก2-3 พันฟาร์มเนี่ย ยัง ไม่ได้ใช้ พ่อพันธุ์แท้ไม่ว่าสายพันธุ์อะไรก็ตามหรือไม่ว่าจะเป็นดอปเปอร์ซันต้าคาทาดิน
ครับ
ยังไม่ได้ใช้พ่อพันธุ์ที่เป็นพันธุ์แท้เข้าไปปรับปรุงสายพันธุ์จริงๆอาจจะใช้พ่อพันธุ์ที่เป็นลูกผสมอยู่ เข้ามาปรับปรุงตอนนี้สมมติว่าอย่างฟาร์มพี่อุ้ยเนี่ยตอนนี้
ครับ
มีประมาณ 60-70 แม่เนี่ย
ครับ
ยังไม่มีพอที่จะให้เกษตรกรเข้าเอาไปปรับปรุงพันธุ์เลย
อืม
แต่พี่ก็ จะแนะนำต่อไปเลยจากฟาร์มเครือข่ายต่างๆที่ นำสัตว์จากฟาร์มพี่ไปเนี่ย
ครับ
สมมติว่าพี่โยชูชัยมีไหม พี่เป็ดพี่นึกมีไหมทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มคือ
ครับ
น้องๆที่คือได้เข้ามาในฟาร์มเนี่ย คือก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันไปหมดแล้วก็แนะนำกันไปใครมีพันธุ์แท้ จำหน่ายแบ่งจำหน่ายแบ่งกันไปครับผม
อืม
ซึ่งตลาดยังไม่เพียงพอแน่นอนครับผม
ครับ
ครับ
ในส่วนของตัวเมียก็เหมือนกัน
เช่นกันส่วนมากตัวเมียรู้สึกว่าจะเก็บกันหมดเลยตอนนี้ใช่ครับผม
ครับ ครับก็คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะ ได้คำตอบในส่วนที่ สงสัยกัน
ใช่ครับ
ครับ ครับผม แล้ว ในอนาคตครับพี่ถ้าอีก5 ปีเงี้ยพี่คิดว่า แกะเลือดร้อยดอร์เปอร์เลือดร้อยในบ้านเราจะเป็นยังไงบ้างครับ จะมีโอกาสตันไหมหรือยังไงฮะ
ในอีก5 ปีข้างหน้านะครับ
ครับ
คือตอนนี้อุตสาหกรรมแกะเริ่ม เริ่มมาเข้ามาในตลาดพอสมควรเลย
ครับ
เริ่มเข้ามาพอสมควรเลยแล้ว เพียงพอกับความต้องการในตลาดไหมยังเลยครับเพิ่งเริ่มต้น
ครับ เพิ่งเริ่มต้นนะครับ
เพิ่งเริ่มต้นครับผมเพิ่งเริ่มต้น ยิ่งเป็นสายพันธุ์แท้ยิ่งเพิ่งเริ่มต้น
อืม ครับ
ครับผมเพราะว่า อีกหน่อยเราจะต้อง ให้เป็น พื้นฐานของแกะ ในแต่ละฟาร์ม
ครับ
จะต้องเป็นแกะเนื้อที่เกรดที่ดี เหมือนกันทั้งหมด ครับผม
อืมครับในอนาคตก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นแต่คราวนี้เราก็ต้องดูเรื่องของคุณภาพในตัว
ใช่ ใช่ในตัวสัตว์ใช่ครับผมว่าทำยังไงถึงจะทำให้
แกะด้วย
สัตว์ในคอกเราเนี่ยน้ำหนักถึง30กิโล40กิโลให้เร็วที่สุดย่นระยะเวลาในการเลี้ยงให้ได้ น้ำหนัก ถึงเกณฑ์มากที่สุดในการจับไปขาย
เพราะว่า
ครับผม
น้ำหนักที่มันจะขึ้นเร็วมันก็เป็นในส่วนของเรื่องกำไรเนาะ
ใช่ครับผม
ผลตอบแทนที่เรา
ใช่ สมมุติว่าเรา เสียค่าใช้จ่ายเสียค่าอาหาร เดือนละ300บาทต่อตัวอย่างเนี้ย
ครับ
300บาท3เดือนก็900บาท
ครับ
แต่ถ้าเราเลี้ยงสัตว์3เดือน เราได้30กิโล
อืม
โลละ100เราได้3,000
ครับ
เราก็ยังมีกำไรที่จะมาเลี้ยงดูลูกน้องเลี้ยงครอบครัว แล้วก็ พัฒนาในด้านสายพันธุ์ของฟาร์มเราหรือโรงเรือนหรือ แปลงหญ้าเราก็ค่อยๆขยับกันไป
ครับ
ครับผม
คิดว่าคุณผู้ชมที่กำลังสนใจในการจะทำเป็นตลาดพันธุกรรมตลาด
ยังกว้างครับยังกว้างอยู่
ยังกว้างอยู่ ครับ
ครับผม
เพราะว่าถ้าเกิด ในส่วนเนี้ยถ้ามันเยอะจริงๆแล้วมันก็คือเนื้อ
ใช่ครับ
มันก็จะเป็นเนื้อที่มีคุณภาพดี
ใช่
โตไว
ใช่ครับ
อ๋อครับพี่ สำหรับในคลิปนี้อยาก จะให้พี่อุ้ยฝากหน่อยครับว่า คนที่กำลังจะ สนใจจะเลี้ยงแกะพันธุกรรมนะครับ เรียกว่าเป็นเลือดร้อยสายพันธุกรรมเนาะ
อืม ครับผม
ครับ
ก็ ขั้นต้นเลยนะครับ เลือก จากฟาร์มที่มีที่มาที่ไปชัดเจนเรื่องโรค การเริ่มต้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับ การเริ่มต้นคือเริ่มต้นจากการ เลือกซื้อ เลือกพันธุกรรมจากที่ไม่มี โรคแท้งติดต่อโรคบรูซิโลซิสเนี่ยนะครับ ให้เลือกเป็นมาตรฐานของเราในการเริ่มต้นแต่ละรอบแล้วเรื่องการตลาด ในแต่ละฟาร์ม เกี่ยวกับวงการแกะเนี่ย เหมือนเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว พากันไปอยู่แล้วช่วยกันไปอยู่แล้ว เหมือนพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาหาอุ้ยที่ฟาร์มคอกแกะกวินวิภา พวกเราจะเหมือนจับมือกันไปเลยไปเจอกันที่งานประกวดไปเจอที่ไหนเหมือนพี่น้องกันและจะให้การดูแลให้ข้อคิดแก้ไขปัญหา ไปด้วยกันครับไปพร้อมๆกันไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องพันธุกรรม
ครับผมสำหรับใน EP นี้ก็ขอขอบคุณพี่อุ้ยนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ชุมชนคนเลี้ยงแกะสวัสดีครับ